มีเหตุผลอีหยังกะคันอยากรู้ก็ทักไปถามน้องเบิ่ง จั่งซี้แหมอดบ่ได้อีหลีหลายก็ได้ คันอยากรู้ว่า คันเขาตอบ ก็แล้วคันเขาบ่ตอบก็ต้องให้เกียรติเขาเดะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของเขาเนาะ เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา แต่อันนี้หนูพูดตรงๆคืออธิบายให้ฟังเพราะว่า หนูขี้เกียจตอบหนูขี้เกียจมาพูดอีก ก็ได้เว้าจั่งสิบ่ต้องมาคิดอีกว่า อัน ผิดกันติจั่งซั้นจั่งซี้มันบ่มีหยังดอก กะมันก็คงเต็มที่แล้วสำหรับคนคนหนึ่งที่เขาอยู่นี่ซื่อๆ แค่นั้นเลย แต่เราไม่ได้ผลักไสใครไปไหนอยู่แล้วค่ะ ต่อให้หนูไม่มีงานร้องเพลงหนูก็มีโรงแรมรองรับน้องๆหนูบอกเลยหนูเลี้ยงได้ทุกคนอยู่กับหนูอะ หนูว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากๆค่ะในองค์กรไหนก็มีค่ะ เป็นทุกที่หนูถามมาหมดแล้ว ก็คือจั่งหมอลำนี่แหละฮอดยามปิดฤดูกาลจะย้ายวงก็ไปแล้วจะไปไหนก็มีสิทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์เลือกค่ะที่จะไปได้
ชุ่มเฉย
แต่ต้องเข้าตามตอกออกตามประตูไปลามาไหว้ตามขนบธรรมเนียม ที่มันควรจะเป็นค่ะ ทำให้ถูกต้อง แล้วในวันข้างหน้า เราไม่รู้หรอกว่าเราจะได้กลับมาเจอกันอีกไหมแต่หนูว่าโลกมันกลม ยังไงก็ได้เจอกันอยู่ดีแล้วก็ เผลอๆบางทีได้ร่วมงานกันอีก แม่นบ่ แม่น หนูไม่ได้พูดดีค่ะแต่หนูพูดตามความเป็นจริงแล้วประสบการณ์หนู ก็สอนมาอย่างนั้นหนูเคยทำไม่ดีกับผู้ใหญ่เยอะค่ะ ผลสุดท้าย มันก็กลายเป็นหนูเองนี่แหละที่รู้สึกไม่ดีแล้วก็ เฮ็ดอิหยังมันก็ติดๆขัดๆไหม ครับ หนูว่ามันก็สงสัยได้แต่ว่า หนูก็กลัวนะวันนี้หนูคิดคิดคิดแล้วคิดอีกอยู่ก่อนที่หนูจะมาไลฟ์เนี่ยเพราะว่า หนูรู้สึกว่า เอ๊ะเขาจะถามไหมถ้าเกิดเขาถามเราจะพูดไหม จะพูดดีไหมหรือว่าเป็นยังไง แต่คือมันเป็นสิ่งที่เราต้องเดินหน้า เพราะว่า เราจะเปลี่ยน มันไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงความเป็นตัวตนเราได้ไหม เขาเป็นนักร้องเขาเคยไลฟ์เขาก็อยากไลฟ์ แต่ก่อนเนี่ยอาจจะคิดผิดก็จริงที่แบบว่าเฮ้ย ไม่อยากมาไลฟ์เลย เพราะว่า ช่วงหนึ่งสุขภาพจิตใจก็ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยแข็งแรงกับคอมเมนต์สักเท่าไหร่ ก็ ไม่กล้ามาไลฟ์เพราะว่าเวลาเห็นคอมเมนต์แล้วมันเอาไปคิด มันเก็บไปคิด ก็เลยเลือกที่จะไม่ไลฟ์เลยค่ะ จนตอนนี้ก็รู้สึกแบบ ทุกอย่างมันแข็งแรงขึ้น หนูก็เลยเริ่มที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แกก็เลยบอกว่าตัวเองก็ไลฟ์เยอะๆไลฟ์บ่อยๆ ก็เลยอยาก กลับมาเหมือนเดิมเงี้ยค่ะ เฉยๆ เพราะมันก็คือพื้นที่ของเรา